ครับก็ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ มาแวะชิมกาแฟที่ร้านควินคาเฟ่ อยู่ถนนบายพาสติดทางเข้าห้างไทยวัสดุนะครับ ทางร้านเรายังมีบริการเกี่ยวกับสุนัขหรือแมว ให้มาวิ่งเล่นทางร้านเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ ครับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะฮะก็ทางร้านควินคาเฟ่ของเราก็ยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านนะครับแวะมาทานกาแฟที่ควินคาเฟ่ติดทางเข้าห้างไทยวัสดุ นะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวครับขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ แวะมาชิมกาแฟที่ร้านควินคาเฟ่ของเรานะครับ ทางร้านเรามีออฟฟิศ ที่จะหารือประชุม ต้อนรับท่านด้วย
Private สำหรับจองเป็นสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นประชุมอย่างเงี้ยค่ะ สเกลนี้จะเป็นสเกลใหญ่ เราจะมีห้อง3สเกลนะคะ
อย่างตรงเนี้ยค่ะจริงๆแล้ว
ก็จะมีเป็น บางส่วนนะไม่ได้ถูกโชว์ที่ไหน ก็มาโชว์ที่นี่ค่ะ อย่างงาน Universe ตรงนั้นนะคะ ก็คือจะเป็นงานเทคนิคที่ทำหยดสีแล้วก็ทำงานลงในน้ำก็จะเป็นเทคนิคใหม่ที่เราเหมือนใช้ความไม่สมบูรณ์แบบอะค่ะ กับความ มาทำงานศิลปะอย่างเงี้ยค่ะ ให้เห็นสัจธรรม ส่วนตัว sculpture น้องแก้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไอเดียก็คือเหมือนกับว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเหมือนกับเขาเป็นนักเดินทางคนหนึ่งที่หัวเนี่ยเต็มไปด้วยความว่างเปล่าคือพร้อมจะรับสิ่งใหม่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดคิดว่าเป็นครูตลอด ตัวนี้เป็นตัวแรกค่ะที่ทำก็เลยจะเป็นสีขาว เหมือนเปรียบเสมือนกับเราที่ยังไม่มีอะไรเลย พอเรารับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาเราก็กลายเป็นสีนั้นสีนั้นอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นว่าจะมีงานตัวเล็ก ๆ ที่ไปโชว์ที่ต่างประเทศที่อยู่ในเล่มข้างล่างอยู่ แล้วก็มีงาน ตัวที่เป็นตัวสุดท้ายที่โชว์อยู่หน้าร้านนะคะก็เป็นสีฟ้า ลงไปข้างล่างเลย ไปชมบรรยากาศด้านล่างกันนะคะ ก็จะมี อันนี้ก็เป็นงานศิลปะเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นของพี่อีกคนนึงที่เขาจะทำเกี่ยวกับ textile น้องแก้วตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายค่ะ ข้างบนจะเป็นตัวแรกแต่ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ทำสังเกตจากสีอะค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราไปจนมาครบจนหมดแล้วค่ะ เราเหมือนรับรู้สิ่งใหม่ๆ จนเหมือนเป็นจักรวาลละ แล้วสุดท้ายแล้วเนี้ยค่ะ เราก็ระเบิดออกเหมือนเททุกอย่างออก เราก็กลายเป็นความว่างเปล่าเป็นสีขาวเหมือนเดิม เหมือนสิ่งต่างๆก็คือเป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา แต่สิ่งนั้นก็คือหล่อหลอมตัวเราเนี่ยแหละค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือรู้ทั้งหมดแล้วก็กลายเป็นความว่างเปล่าอยู่ดี ตัวเมนูที่เป็น signature ที่ร้านนะคะ เราจะมีทั้งขนมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ แต่ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ทำมาจากน้ำผึ้งหมักลูกควินก็คือตัวนี้ค่ะ ที่เป็น homemade syrup ที่เราหมักเองไซรัปทุกอย่างเราจะทำเองเคี่ยวเองหมดนะคะ โดยเฉพาะตัวควินเนี่ยค่ะจริงๆเป็นผลไม้รสเปรี้ยวชนิดหนึ่งเป็นผลไม้โบราณไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะ เลย ทีนี้เราสามารถทำมา create สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้อย่างไม่รู้จบเลย เหมือนเปรียบเสมือนตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราแทนตัวเองเป็นลูกควินลูกหนึ่งเราเลยตั้งชื่อร้านเราว่าควินที่เราสร้างสรรค์เป็นลูกใหม่แล้ว
พูดไปเรื่อยๆตามมาแล้ว
ขนมอะค่ะ เราก็สังเกตว่าร้านอาจจะขึ้นต้นด้วยตัว Q ตลอดทั้งคิวบับ หรือว่ามีทั้งเป็นไคไดคิวหรือแม้แต่ว่าเคเกิลหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราใช้ concept เดียวกันหมดเลยทั้งการทำขนมอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะทำเป็นทรงกลม อย่างตัวเคเกิลของเราค่ะจริงๆคือแป้งครัวซองที่เราพิถีพิถันถักมาเป็นทรงกลมเป็นทรงโลโก้ของร้าน รวมถึงตัวน้ำผึ้งหมักลูกควินด้วย
ที่จะโชว์
อะไรนะคะ
โชว์อยู่ไหม
อย่างเช่นตัวเนี้ยค่ะ Quince Fluffy Float ก็เป็นไอศครีมควินแล้วก็ราดช็อตกาแฟแล้วก็ top ด้วยไอศครีมอีกทีนึงตัวเลมอนแคนเบอรี่เหมือนกัน แล้วก็ชาไทยสาเหตุที่เราไม่ได้ทำเครื่องดื่มปั่นเลย เพราะว่าเราอยากจะให้มันเป็น signature ของร้านเราว่าเราไม่อยากให้รสชาติจริงๆของมันหายไปอะค่ะสามารถปล่อยน้องหมาน้องแมววิ่งเล่นได้เลย เพราะว่าเรามีรั้วรอบขอบชิดทุกอย่างไม่ต้องห่วงว่าน้องจะหลุดออกไปไหน